บ่เอาไปสิต่อยหน้าบ่ เฮ้
ดีใจวะลูกโอ้ยล่ะดีใจวะลูกบ่
ย
ดีใจวะ เฮ้ย เอ้ย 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 สบายดีสบายดีและสวัสดีเลยพ่อแม่พี่น้อง มาพบพ่อกับน้องวาสนาอีกแล้วนะลูกนะ นะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อีแม่อีกแล้วบอก บอก บอก เอ้ยจนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อพี่น้องเลยเลยเนาะ เฮ้ย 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 ว้าย ว้าย ก็น้อยๆอาบน้ำแน่อารมณ์ดี อารมณ์ดีบ่ลูกอ่ะ บ่ เฮ้ยอาบน้ำแล้วก็อารมณ์ดีนะบ่อาบน้ำแล้วก็อารมณ์ดีแหละอืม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 บ่ฮ้อนบ่แม่จ่อยเปิดพัดลมให้เด้อเด้อแม่เปิดพัดลมให้เด้อ เด้อ มันจุฮ้อนเด้อ เย็นจ้วย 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 เอ้ย เย็นจ้วยจ้วยเย็นจ้วยจ้วย ฮะ ฮะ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 เฮ้ย หายแล้ว หาย หาย เฮ้ย เฮ้ย หาย หืม เฮ้ยแหลกใช่ไหมนี่ เฮ้ยว่าสิอุ้มออกข้างนอกเดียวเบิ่งวันนี้แหลกจมกล้องอยู่อ่ะนี่อ๋ออาบน้ำแล้วเดี๋ยวเบิ่งวันนี้แหลกไปแล้ว แหลกแล้ว แหลกแล้วไรลูกล่ะ เฮ้ยอยากให้แม่อุ้มบ่บ่อยากให้อุ้มบ่ ด้วยกัน เฮ้ย เฮ้ย ด้วยกันด้วยกันสิอุ้มนี่เฮ้ย ด้วยกัน ด้วยกัน เฮ้ย เฮ้ย จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ ใส่ชุดเย็นๆชุดตั้งแต่แม่ ตั้งแต่แม่ซื้อให้ตั้งแต่มือแรกเกิดมือเล่น้องหนูเนาะ เฮ้ยตั้งแต่อีหลาเกิดมาได้แม่ซื้อให้นี่ไร ชุดนี่ไร ยังใช้ได้เฉย ยังใจได้เฉยเออ เออ เฮ้ย ติ๊ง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  ตึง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  รอ เอ้ยใช่เด้อใช่ คือบ่ยิ้ม น้องเว้นคือบ่ยิ้ม คือยิ้มแต่กลางคืน อ่ากลางคืนอากาศเย็นบ่ กลางเว้นอากาศร้อนบ่บ่ยิ้มบ่ เอ้ย เอ้ย ไป ว้ายคิวน้ำหน้าพาไป ไป ไปคิวน้ำหน้าพาไป ให้นะห้องเราห้องเรา ห้องเรามาเอา ห้องน้าพา ห้องเราหน่อยไหม ห้องเรามาอุ้มมาหน่อยไหม เออห้องบ่อนะห้องบ่อนะ ห้องเราห้องหนึ่งดัน ห้องหนึ่งดัน ห้องหน่อยไหม อุ้ยบัญชีหาย ไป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  ว้ายหอมแท้อาบน้ำไหมหอมแท้หอมแป้งแท้ หอมแท้อันนี้ ว้ายแก่งไห่บ่ เอ้ย ไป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 นภาเอ้ยมาอุ้มมาลาเนี่ยนภาเอ้ยอุ้มมาลาเนี่ยนภาเอ้ย เฮ้ย ยิ้ม เฮ้ย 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 ไหน เจ้าเฮ้ย หืม ไหนดอก เอ้ย ไปกินข้าวน้ำนาผ้าบ่ ฮะอืมอืมเจ อยากกินข้าวน้ำนาผ้าบ่ หืม หืม อีหลาใหญ่ก่อนเด้อ อีหลาใหญ่ก่อนเด้อ ให้ลูกเด้อ จ้าอี จ้าอี ติ๊ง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  แม่บอก แม่แพ้อะไรบอก แม่บอก นี่ นี่ติ๊ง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 จับมาจับมา จับมา จับมาเลย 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 จับมาทำไม เอ้ยเอ้ย ปลุกอาทองไป ปลุกอาทองไป อาทองไปใส่เด้เมื่อวานนี่วะ อาทองไปใส่เด้เมื่อวานนี่วะ บ่ เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย อุ้ย มาลูก ใช่ หืม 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 กลางเว้นเพิ่นสิบ่บ่อยากออกปานใดกลางเว้น กลางคืนพูนอากาศเย็นพูน บ่ลูก หืม หืม หืมไปช่าง ยกแข้งยกขายังน่ะออกกำลังกายบ่อยากออกกำลังกายบ่ บ่ เอ้ยออกกำลังกายบ่บูบับบูบับบูบับอยู่บ่ บ่ หืม หืม เอ้ย อีหล่ะออกกำลังกายบ่ลูกบ่ เอ้ย ว้าย จิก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  เอ้ย ฮ่าฮ่าฮ่า เอ้ยฮ่าฮ่า เอ้ย บ่ฮ่าดิ้นยังอันนี้ดิ้นยังอันนี้ บ่ ฮะ ฮะ เอ้ย กลางเว้นนี่บ่ค่อย บ่ค่อยไห้แต่บ่อยากนอนบ่กลางเว้นก็บ่อยากนอนกลางคืนก็บ่อยากนอนบ่ บ่ อยากหยังจะอยากเล่นบ่บ่อีหล่าอยากเล่นไหมบ่ฮะ <laughs> เบิ่งเบิ่งแม่เช็ดปากให้อย่าดิ้นน้ำลายกูลูกล่ะ เอ้ย อย่าลิ้นน้ำลายกว่า อย่าลิ้นน้ำลายกว่า ฝนจิตกบ่เอ้ยบ่ ใช่หน้าผ้าบอกว่าฝนจิตกฮอดวันที่สิบบ่ ช่องมือผ่านไปแล้วบ่ยังบ่ตกอยู่บ่ <laughs> บ่เลอะบ่ หน้าผ้าว่าฝนตกแห้งว่ะ บ่มีฝนสักมิดเลยสองมือแล้วเนาะ เนาะ แหลนให้คนเกี่ยวข้าวเนาะ เนาะ อู้ยมีตู้เฮาสิมาบ่มื้อนี้บ่ บ่มีตู้บ่มาหรอกเนาะมาแหละเมื่อวานนี่ เนาะ เนาะ โทรตัวแล้วรถไป โทรตัวแล้วว่ามีแนวกินแซ่บๆไป ตัวมีตู้ไว้ มีตู้มาไป เออตัวเราไป โทรหาแล้วเราไป แม่เขามีแนวกินแซ่บๆไปไป ทอดปลากระเล้งไม่ตู้เอามาให้บ่ เฮ้ย เฮ้ยใส่ลูกใส่ ใส่ ยีหล่าลูกแม่บ่ลูกบ่ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยใส่ลูก ผู้แท้อันนี้ ผู้แท้อันนี้ว่า ผู้แท้อันนี้ บ่ให้เก่งแท้อันนี้ บ่เฮ้ย เก่งแท้ บ่ได้ให้เนาะเว้ยเนาะเก่งเนาะใหญ่นะเนาะ อีหล่ะใหญ่แล้วบ่ให้แล้วลูกเนาะ เฮ้ยออกกำลังกายลูกละออกกำลังกายปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บบ่ อุ้ย อีหยัง เฮ้ย ใช่แล้ว อาเชิญ อาเชิญมาเฮือนมาซาน อาเชิญวะ เฮ้ย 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 ใช่แล้ว เฮ้ย เฮ้ย ไปห้องพ่อมากินข้าวไป ไป นอนตื่นช่วยให้พ่อเนี่ยไป ไป ไป อือ ไปห้องอีพ่อไป ไป บ่บ่ เห็นไหมไปห้องนั่นไหม ห้องนั้นมากินข้าวไป กับอาทองไป ห้องอาทองมากินข้าวไป ไป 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 เฮ้ย คนจังกูอยู่จื่อๆกระบุกกระบับกระบุกกระบับกระบุกกระบับอยู่ตลอดเวลาโอ้โห ออกกำลังกายอยู่ตลอดเวลานี่ บ่ กระบุกกระบับกระบุกกระบับอยู่ดิบ่ เฮ้ย บ่ แทงน้อยยกขึ้นยกล่องอยู่นี่บ่ โอ้ เฮ้ย เฮ็ดบาทนี่อยากลุกแล้วบาทนี่ บ่เมื่อยออกกำลังกายแล้วบ่ บ่ลูก อ่ะ อีหล่าเมื่อยแล้วบ่ อีหล่าอยากลุกบ่บัดนี้ หึ หึ เอ้ยออกกำลังกายกระบุกกระบับ กระบุกกระบับอยู่นี่บ่ ฮะเฮ้ย เฮ้ยละ ฮะ คนดีหน่อยช่างดีดปึ้งปึ้งอยู่นี่บ่ บ่ เฮ้ย เฮ้ย บ่ โอ้ตะโอ้ตะปูปู โอ้ตะ บ่ คนนี้น้อยนี่นะ ดิดดึงดึงดึงอยู่นี่บ่ บ่เลย ฮะ เฮ้ย บ่ ไถ ไถ เฮ้ย ฮะ ตอนแรกเริ่มแม่จ่อยพาเลาะเด้อ เด้อ เดี๋ยวแม่จ่อยพาเลาะมึงเข่าเด้อตอนแรกกันเด้อ เด้อมันฮ้อนแหละเด้อเด้อลูกเด้อ เด้อ เฮ้ย เฮ้ย ว้า เฮ้ย ใช่ลูก ใช่ ใช่ เฮ้ย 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 เออ ใช่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยแข็งหน่อยนี่นะอุ้ยอุ้ยคอยในลูกหละเจ็บด้ะ คอยในเจ็บด้ะ มันจุดเปรบ่แหละที่นอนเจ้านี่ ที่นอนแปรเดี๋ยวเจ็บลูกละ ค่อยๆโถ เออค่อยๆลิ้นแน่ลูกละ อืม ค่อยๆลิ้นแน่ ลิ้นแห้งแท้ผู้เดียวนึ่งก็ได้ อ๋อ เฮ้ยกระบุกกระบับกระบุกกระบับอยู่นี่บ่ลานมีตู้เต้นเลยนี่บ่ อ๋อ เฮ้ยไปไปนาน้ำตู้เต้นปะ บรรยากาศดีชอบปะ ไปนาตู้เต้นบ่ บ่ เออ เออ ไปบ่ ไปบ่ ไปบ่แม่จ่อยพาไปไปบ่ หืม หืม เฮ้ย บ่ เฮ้ย เฮ้ ย อ๋อ เลี้ยงงัวช่วยไม่ตู้เลย ไป ไปหน้าไป ไป ไปหน้าไปเกี่ยวเข่าได้นี่จองจะมืออีจีหามือไปเกี่ยวเข่าได้นี่วะบ่จะมันมีตู้เกี่ยวแล้วไปจัก ว้าย ว้า ว้าย เฮ้ย ใส่ดู เออ อยากลุกบ่ลูกบ่ บ่ อีหล่าอยากลุกบ่ บ่ เออแม่จ้ะ ร้อยจ้ะทำอยากลุกร้อย อยากลุกบ่ บ่ลุกบ่ เอ้ย เมื่อยออกกำลังกายแล้วบ่ เมื่อยแล้วบ่ อยากลุกแล้วบ่ เอ้ย อืม ของตัวอยู่ซื่อๆบ่เป็นเฮ้ยมันก็เมื่อยแหละกระบุกกระวับอยู่หานะ เฮ้ย เอ้ยสิร้องเพลงให้ฟังละบัดนี้ บ่ ร้องเพลงให้ฟังว่าบัดนี้บ่ เฮ้ย โหของตัวบ่อยู่ซื่อๆว่า เฮ้ย เออ ออกกำลังกายรถ ออกกำลังกายรถ โอ้ยมาเสียมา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 แม่อุ้มมา มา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  มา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 แม่เจอยิ้มนี่มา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 เอ้ยดีใจบ่ดีใจบ่ดีใจบ่แม่ยิ้มจะดีใจบ่ ยิ้มกันยิ้มกันยิ้มกัน ยี่หล่าดีใจบ่ลูกบ่อืมยังไงไม่จ้อยยังไงไม่จ้อยอุ้มยังไงไม่อุ้มนี่อีหล่าแม่ บ่ หืม หืม ยิ้มเลยนะพาได้ไหมยิ้มให้ลั่นไหม ยิ้มให้ลั่นไหม
เขา
ยิ้ม
เขาก็ปั้นสิต่อยหน้าบ่ เขาก็ปั้นสิต่อยหน้าบ่ เฮ้
ดีใจบ่ลูกโอ้ยอีหล่าดีใจบ่ลูกบ่
ย
ดีใจบ่ เฮ้ย หืมอุ้มไปใช้บัตรให้แม่พาไปใช้บัตรบ่ โอ้ยมือตัวออกกำลังกายเมื่อยบ่ลูกบ่ บ่ บ่ ให้แม่อุ้มบัดนี้บ่ลูกบ่ บ่ เฮ้ย บ่ อืมอุ้มแม่แม่จ้อยแม่ก็หอมแก้มนะอุ้มอ่ะ อีหล่าลูกแม่นี่ บ่อีหล่าลูกแม่บ่ บ่ บ่ ใช่ใช่แนมหน้าพาด้วยแนมหน้าพาด้วยปุ๊บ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 จ้าเอ๋จ้ะ เฮ้ย หน้าพาเลย น่ารักเลย ไป ห้องนาคาดู มีตู้มามาบ่มื้อนี้จ้ะ มีตู้มาหาลูกสาวหลานไงบ่จ้ะอ๋ออ๋อ อ๋อ มาลูก หึ หึเฮ้ย คนนี้หน่อยอยากให้แม่อุ้มมันคนนี้หน่อยนี่นะ อืม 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 คนนี้หน่อยดีใจแม่อุ้มแล้วมาลูกบ่ เฮ้ย ไปปลุกไปปลุกพ่อไป คุยพ่อไป ไป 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 เฮ้ยไป เฮ้ย ไม่จ่อยเราเมียเนี่ยเอามือหลอกเมียคอไปยังแงงงแงงงแงกอยู่ เฮ้ยบ่ลูกบ่ อยากให้อุ้มแนวนี้คนน้อยๆนี่นะ คนน้อยๆนี่นะแนมยังลูกแนมยังพี่พี่พี่น่าพา เด่นเด่น เด่นเด่น เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเด็ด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  เป็นบ้านเข้าป่าอะไร แนมยังอีหลานแนมยัง โอ้ อืม อืม ไหนลูก แนมนาพาไปเห็นบ่นาพา ฮะเลิกแล้วบอกกินนมนี่เลิกเลย
เด้อเหรอ
เลิกเลย ทำเลยเดี๋ยวแวะ เดี๋ยวแวะ ใส่ใส่ใส่ ใส่นาพา ยิ้มแล้วนี่ยิ้มแล้วนี่ ยิ้มแล้วนี่ยิ้มแล้วนี่ ยิ้มแล้วนี่ เดี๋ยวเราไปเกี่ยวเข่าป้าไอ้ค่ะ เราจะไปเกี่ยวเข่าโอ้ยถามเราด้วย ถามเราด้วย เราจะไปหน้าอยู่บ่นาพา ตู้มาทีดาชุกลายช้ำมาแล้วหนวดลูกสลาเราไปหน้าเลยค่ะ หนวดลูกสลาเราไปหน้าเลย
<laughs> บ่ได้ว่าสิไปได้
ลูกสลาเราไปจูงงัวช่วยได้ค่ะว้าว้า ว้า ว้า อืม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 อุ้ยคือดิ่นน้ำลายลูกละ บอกคือดิ่นน้ำลายนะ อืม หอมดิสั้นเก็บหน่อย หอมดิสั้นหันหน้ามันหนาจึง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  ไปไป นี่แนมหน้าผ้านี่ลูก อีหล่าแนมหายังนะ บ่ลูกแนมหาทองบ่ แนมหาทองบ่ เฮ้ยห้องเราไปสับไป ห้องเราไป อาทองเอ้ยจ้ะ อาทองเอ้ยจ้ะ อาทองจ้ะ อาทองเอ้ยจ้ะ ห้องเราไปอันเสียงเราอย่างมา ห้องอะไรไหม ห้องอะไรไหม ห้องเราไป ไป ห้องเราไป อืมอาทองจ้ะ อาทองเอ้ยจ้ะ ไปห้องเราไป น่าสิไปเลยเฮ้ย เฮ้ยน้องเนี่ยมาแล้วพี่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 เราอยู่ทางพี่ เราอยู่ทางพี่ อาทองมาแล้วอาทองมาหาแล้ว แต่ชมมึงเด้ออาทองจะมายองก่อนเด้อเอออาทองมาแล้วอาทองมาแล้ว เฮ้ยพี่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 ทางประตูพี่อาทองมาแล้วพี่พี่ทางประตูพี่ลูก เฮ้ย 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 เฮ้ยพี่ เฮ้ย อืม อืมอืมเฮ้ย เฮ้ย คนน่ารักไก่ผู้ผู้อาทองมาแล้วอาทองมาแล้ว อาทองมาแล้วอาทองมาแล้ว
เดี๋ยวมึงย่างทางขางนะ
แนมหาทองบ่ เรามาเลย
อืม
น่ะ
เอาอีละ
เรามาตินั่น นั่น
สบายดี
นั่น
เฮ้ยเฮ้ย เห็นนะหัว เฮ้ยเออเอออ่อง ว้า เฮ้ย อ่าน เอ้ยบอกนะบอกนะว่า ว้า
ดีใจบ่ดีใจบ่
นี่ยังจะเออบอกฮะ บ่ลูก วัฒนาเอ้ย
เฮ้ย
อู้
ชนะอิงฟ้า
อู้
บ่
เอ้า
เฮ้ย
ฮะ เอ้า
ฮะ
ยังเดี๋ยวนี้
ฮะ
ฮะ
ไปทำเราบ่ เราไปเที่ยวเลย
อุ้ย
เราไปเที่ยวเพื่อนเอ้ยบิวนะ
ไอทิดไปหน้าแล้ว
ไปหน้าแล้วบ่นะ
ไปหน้าแล้ว
วันยังคือไปนะ
วันศุกร์ตะวันโรงเรียนหยุด
มันศุกร์ อืมวันจันทร์ก็บ่ได้ลง
โรงเรียนหยุด
เพิ่นนอนสับบังแยงอยู่ไปทาง
บ่ บ่
นอนถามแม่
วัจนาเอ้ย วัจนาเอ้ย
ใช่ลูก
ใช้กินนี่คือเดียวมาทางนี้ฮะ
พี่พี่จะแนมหายัง
เออ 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 เอ๊ะ เอ้ย
อย่ายืนก็ดูขายังหน่อยอยู่นะ
อืม
แล้วก็ขาโค้งเนาะ เอาเอาเอาท้องอุ้มมาเอาท้องย่องอ่ะอย่าเอาท้องไปป้ายอันนี้อุ้ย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 ใส่ลูกใส่อุ้ยใส่อุ้ย อุ้ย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 
บ่ บ่ อุ้ย เอ้า เอ้าเออนี่เอ้า
เฮ้ย
เอ้าเอ้า
เฮ้ย เฮ้ย ลูกเต็มไม้เต็มมือแล้ววะลูกนี่ลูกอีแม่เลยวะ วะ ให้บ่ให้บ่
เออเออ เด้ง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 
ให้บ่ให้บ่
ฮะ หื
บ่บ่อุ้มแต่แม่จะมือให้บ่
เสือบ่ลูกเสือบ่ ฮะ
บ่
อีหล่ารักใครเพิ่นฮะ
เอ
เอ้ย
อ อาท้องอุ้มนี่
บ่
หาวเลยเลยเนาะ
อีหล่ารักใครไปดอกฮะ
วันเพิ่น นิ่มบ่
อีหล่ารักใครไปฮะ
จริง
ตึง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 
เฮ้ย คักเลยอ่ะท้องอุ้มน่ะก็เริ่มหาว่าหาไหว้แล้วบัดนี้บ่
บ่
เว้อ
ฮะ
เอ๊ะ เอ๊ะ ไหน
บ่
เฮ้ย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 คนกีฬาไก่เฮ้ยคนกีฬาไก่เฮ้ยจะออกจะออกเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
เออออกออกเดี๋ยวตัว
เฮ้ยเอ้ย
เอ๊ะ
ว้าย
เอ๊ะ
เฮ้ย
เอ๊ะ
เฮ้ ย
เอ๊ะ เอ๊ะ
เริ่มอยากให้เขาอุ้มแบบ
ดุมดุมดุม
สั้นขึ้นอย่างซี่เลยตอนนี้
ดุมดุมดุมบ่นอนได้แล้ววันนี้เนาะ
อืมบ่ค่อยอยากนอน
บ่บ่นอนแล้วบ่วันนี้
กลางเว้นก็บ่ค่อยนอนกลางคืนก็ เพิ่นสินอนประมาณทุ่มหนึ่งไปหาสามทุ่มสี่ทุ่มอยากยืนนะ
เอาเอาปุ่นยืนยืนผู้ ยืนผู้โอ้ย
บ่ได้ลูกบ่ได้แต่ขาโค้ง คนขาน้อยอยู่คนบ่พอ
เอ้ย เอ้
สองสามเดือนซ้ำเจ้าสิไปยืนด้วย
ย ยืนอันนี้ว่าผู้น่ะผู้น่ะ โอ้
เออเออ
โอ้โอ้โอ้
โอเค แม่จ่อยสิจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนไปแล้วกล่าวคำว่าสบายดี
ฮ้อนก่อนฮ้อนก่อน สบายดี ป่าลุง
ดิงดิงดิงสบายดีเด้
สบายดีเนาะลูก
อนั่นลูกเนาะ